มี FC ถามมาถึง Epiphone Pro 1 นะครับ ก็อันนั้นเป็นตัวเก่าคลิปเก่านะครับ ถามเรื่อง Saddle มา เดี๋ยวตอบด้วยตัวใหม่คลิปใหม่นะครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Epiphone Pro 1 ตัวนี้นะครับ เจ้าของเอาสายมาเองทำไมเอาสายนี้มา เป็นสาย Ernie Ball เบอร์ 9 นะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมบอกเจ้าของว่าให้เปลี่ยนเป็นสายอะคูสติกดีกว่านะครับ ทำการวัด saddle หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ action โรงงานนะครับ สูงทั้ง nut และ saddle แล้วก็ คือเด็กๆเราก็เป็นนะ เวลา เราหัดกีตาร์แล้วจับ คอร์ดไม่ไหวอะ่ะ โดยเฉพาะคอร์ด F อะไรพวกเนี้ย ก็มี รุ่นพี่แนะนำว่าเฮ้ยมึงไปซื้อสายกีตาร์ไฟฟ้าจะได้จับง่ายๆนะครับ
ฝาหลอกนะ
จับง่ายจริงแต่เสียงไม่ได้เลยนะ ทำการวัดคอด้วยไม้บรรทัดนะครับ ตอนนี้คอตกท้องช้างเล็กน้อย สำหรับ saddle นะครับของ Epiphone Pro 1 เนี่ยเข้าใจว่าเป็น NuBone นะครับ อะไรเนี่ยถามได้ที่ร้านเบ้งเงียบสิงนะครับ หรือจุฬาซอย 16 หรือเส้นบรรทัดทองนะฮะซอย 16 ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ไปหาตามแอปออนไลน์ก็ได้ มีทั้งทัชคิวทั้ง NuBone ทั้งกระดูกนะครับ แต่ถ้าให้ fret12th ทำนะครับ ก็จองคิวก่อนส่งรูปส่งอาการมานะครับ แล้วก็รูปกีตาร์อยู่ในสภาพเป็นอย่างไรนะครับอ้าววัดสาย 6 ได้เท่านี้สาย 1 วัดได้เท่านู้นนะครับทำการถอดสายนะครับ ผมรู้สึกว่าสายเก่าเนี่ยมันดีนะ ก็เลยไม่ตัดนะ เดี๋ยวเก็บส่งคืนเจ้าของนะครับ แล้วเอา saddle มา mark ด้วยเมจิกนะครับ ตัวนี้เจ้าของได้มือสองมานะครับ น่าจะใส่สายเคลือบมานะ อันนี้ไม่รู้รุ่นยี่ห้ออะไรนะครับ
นี่ไงสบายดี
ได้องศาเฉียงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำการแต่งฐานของ saddle ด้วยกระดาษทรายแบบหยาบแบบละเอียดและขัดต่อด้วยมือนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้องศาใหม่และเราจะไม่ใส่ saddle สลับด้านโดยเด็ดขาดนะครับ สำหรับ Epiphone เนี่ย สี sunburn เนี่ยมันจุดเด่นเลย ยี่ห้อนี้เนี่ยทำทรงทำ sunburn สวยมากนะ แต่ว่าเหมือนว่าสี natural หรือสีไม้เนี่ย เสียงมันใสกว่าแฮะ แล้วแต่ชอบนะครับ อยากหล่อก็ต้องทนหน่อยนะครับ ทำการใส่สายนะครับ ก็ผมใส่สายไฟฟ้าไปก่อน หลังจากที่เจ้าของเนี่ยลองเล่นก็เห็นตรงกับผมว่ามันเสียงไม่ได้นะ ก็ทำการขยับคอทีหลังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เขาส่งสายนี้มาก็เลยต้องใส่ให้ไปก่อนนะครับทำการใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เนี่ย fingerboard สวยมากและฝา truss rod ด้านบนนะ กับ plate เหล็กเนี่ยไม่มีอะไร ใต้ฝา truss rod ก็ไม่มีขันจากด้านในนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ มีกีตาร์แบบนี้นะ ก่อนเปิดฝา truss rod นะครับ ก้มไปดูใน sound hole ว่ามันมีหัวน็อตหรือเปล่านะฮะ แรงดึงสายหายไปมากนะ ผมขันคอนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วทดลองเล่นหน่อยครับ โหเล่นไม่ได้ เบอร์เล็กมากเลย ก็ตัวนี้ Epiphone นะครับ Pro 1 หน้ากากเหล็ก เจ้าของเอาสายมาเองนะ เป็นErnie Ball เบอร์ 9 นะครับ 94 12 เป็นสายไฟฟ้าด้วยนะ ผมก็เลยไม่ตัดสายเดิมนะ เพราะสายเดิมเนี่ยเหมือนจะเป็น Elixir นะ คือเจ้าของได้มือสองมาแล้วเอามา set up นะฮะ แต่เขาเพิ่งหัดเล่น ก็บอกเอาเตี้ยๆเลย แล้วก็ใส่เบอร์ 9 เลยอะกะว่า นุ่มนิ่มสบายเลยอะ ก็ลองดังๆไม่ได้ ลองแล้ว buzz เลย เดี๋ยวเล่นเบาๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมเช็คสาย 3 ก่อน อาจจะต้องแก้เหมือนแรงดึงมันไม่พอ สาย 3 เนี่ยพอมันเป็นไฟฟ้ามันจะเป็นสายเปลือยนะครับ ไม่ใช่สายพันหรือสายวูนะ มันก็เลยแบบ ดุยๆหน่อยอะ ก็ผมคลายคอไปนะ พอใส่เบอร์ 9 เนี่ยแรงดึงมันน้อยคอตรงกลางมันเลยแอน เหมือนพอเหมือนธนูครับ พอเราดึงเยอะคอมันก็จะ ยุบลงตัวไปตกท้องช้าง เล่นไม่ได้ เดี๋ยวจูนอีกทีแล้วเดี๋ยว test คร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะ ผมว่าถ้าเด็กหัดเล่นนะสบายสาย 3 ไม่ buzz นะ แต่ถ้าดีดแบบปกติอะ buzz มัน buzz จากอะไรวะ เพี้ยนเพี้ยน เหมือนจะเพี้ยนจากแรงกด กราบทาวน์อินทาวน์เพื่อนบ้านผมเอง
เรียบร้อยนะครับ และนั่นคือ Epiphone Pro 1 นะครับ โอ้โห นิ่มขนาดว่าใช้ลิ้นกดคอร์ดได้เลยทีเดียวนะครับ แต่เราก็ไม่ทำแบบนั้น <laughs> เราเปลี่ยนสายเป็นสายอะคูสติก แล้วก็เสียงดีขึ้น จริงๆ ลุยได้เลยตัวนี้ไม้สวยด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านและกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret12th Music Shop and More นะครับ ถ้าคุณรักกีตาร์เราคือเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ